สวัสดีครับผมชื่อณัฐวุฒิ เกตุรัตน์นะครับชื่อเล่นชื่อเหิรฟ้า อายุ 16 ปีอยู่โรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนครับอยู่ม.4 ครับผมก็ได้เข้าไปเรียนโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนปีนี้เป็นปีแรกนะครับโรงเรียนก็ ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะครับแล้วก็คนก็มีประมาณ 1,500 กว่าคน ก่อนที่จะได้ตั้งกลุ่มเซลล์ ก็ในช่วงนั้นก็บทพันธิตก็อยู่ในช่วงการอดอาหารอธิษฐานของแต่ละกลุ่มนะฮะผมได้รับการท้าทายจากพี่โดว่าให้เราสำแดงชีวิตคริสเตียนให้เพื่อนๆในโรงเรียนได้เห็น หรือไม่ก็ตั้งกลุ่มเซลล์ใน โรงเรียนของตัวเอง และพอผมได้รับการท้าทายนี้ผมก็กลับไป อธิษฐานกับพระเจ้าและ ในช่วงนั้นโรงเรียนผมก็ได้มีค่ายคุณธรรมของนักเรียนม.4 ก็ไปเข้าค่าย คุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยอยากลองตั้งกลุ่มเซลล์ไหมเพื่อนก็สนใจและก็กระตือรือร้นที่จะ อยากตั้ง แบบไม่เคยทำและอยากจะทำในรับใช้พระเจ้าในโรงเรียนและก็ประกาศครับ แล้วพอรวมกลุ่มได้สักจำนวนหนึ่งก็ไปคุยกับครู ว่าอยากทำกลุ่มเซลล์ตอนนั้นครูบอกว่าตั้งกลุ่มเซลล์เนี่ยครูก็อยากให้มีเหมือนกัน กลับมาวางแผนกันอีกครั้งหนึ่ง กับเพื่อนๆว่าวางแผนรายการเป็นยังไงแต่พอกลับไปคุยกับครูอีกทีครูได้บอกมาว่าครูยังไม่มั่นใจให้นักเรียนเนี่ยตั้งกลุ่มเซลล์เพราะว่าไม่มีใครดูแลและไม่มีใคร คอยควบคุมในการตั้งกลุ่มเซลล์ของนักเรียนครูอยากให้นักเรียนคริสเตียนอยู่รวมกันแต่ไม่อยากให้เป็นกลุ่มเซลล์แบบย่อยๆอย่างนี้เพราะว่าจะขาดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันซึ่งผมได้ยินอย่างนี้ก็รู้สึก ผิดหวังหรือว่ายังไงประมาณนั้นนะครับแล้วก็กลับไปอธิษฐานกับพระเจ้าว่า จะทำยังไงดี จะผ่านปัญหานี้ไปได้ยังไง พอเว้นระยะมาสักอาทิตย์หนึ่งก็มีเพื่อนมาเรียกผมว่ามีพี่ๆจากหน่วยงาน สภา เรียกผมไปคุยผมก็ไปคุยกับพี่เขาและพี่เขาก็พูดแบบว่าครูได้บอกพี่แล้วว่าน้องๆเนี่ยอยากตั้งกลุ่มเซลล์พี่ก็เลยจะมา ช่วยน้องๆในการตั้งกลุ่มเซลล์ให้ในโรงเรียนนี้และให้น้องๆเนี่ย ทำกิจกรรมร่วมกันในเซลล์และพวกพี่ก็จะ คอยดูแลน้องๆอยู่ห่างๆสมาชิกตอนเริ่มแรกก็ประมาณ10กว่าคนครับแล้วก็ได้เริ่มนมัสการตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนามาแล้วครับในกลุ่มเซลล์ก็มีการนมัสการมีการอธิษฐานและก็มีการแบ่งปันพระคัมภีร์แล้วก็มี การพูดคุยเกี่ยวกับ ในโรงเรียนอย่างเงี้ยครับแล้วก็อธิษฐานเผื่อสำหรับโรงเรียนที่ทำเซลล์มา2 เดือนก็ได้เห็นเกี่ยวกับ นักเรียนคริสเตียนที่ไม่ค่อยกล้าจะ แสดงตัวว่าตัวเองเป็นคริสเตียนก็เริ่มแสดงตัวว่าเฮ้ยเป็นคริสเตียนนะแล้วก็เริ่มที่จะ กลับมาหาพระเจ้าแล้วก็เริ่มที่จะเข้าโบสถ์แล้วก็ตั้งใจกับพระเจ้ามากขึ้นนะ ผมก็รู้สึกดีใจและก็ขอบคุณพระเจ้ามากที่ พระเจ้าให้ผมและเพื่อนๆได้ตั้งกลุ่มเซลล์ในโรงเรียนได้รับใช้ในโรงเรียนคริสเตียนและก็ พระเจ้าเป็นคนจัดเตรียมสถานการณ์ต่างๆให้เกิดขึ้นและก็ พระเจ้าได้จัดเตรียมพี่ๆจัดเตรียมคุณครูจัดเตรียมเพื่อนๆที่เป็นคริสเตียนในโรงเรียนนี้ให้มาอยู่รวมกัน ทำให้เกิดกลุ่มเซลล์นี้ขึ้นฮะ อนาคตของกลุ่มเซลล์ก็อยากจะ ขยายกลุ่มเซลล์และก็อยากจะประกาศให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ยินข่าวของพระเจ้าได้กลับมาหาพระเจ้าและก็ให้เขาได้เชื่อในพระเจ้าครับ